สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Weerawadee KLANGPRAPAN รหัสนิสิต หกสามสองศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า วันนี้จะมาอธิบายผลรายงานการทดลองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนทดลองไข่นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรานำสไลด์มานะคะ หยดน้ำลงสไลด์หนึ่งหยดนะคะ จากนั้นใช้เข็มปลายแหลมนะคะ เกลี่ยไข่ออกมานะคะ วางบนสไลด์ค่ะ แล้วจากนั้นนำแผ่นสไลด์นะคะ มาปิดทับ แล้วก็ส่องส่องใต้กล้องจุลทรรศน์ค่ะ แล้วสิ่งที่เราจะได้นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบสำคัญนะคะ ฟิลาเมนต์นะคะ เป็นเท้าที่ยื่นออกมานะคะ มีลักษณะคล้ายช้อนค่ะ ทำหน้าที่พยุงไม่ให้จมในอาหารเหลวนะคะ แล้วก็จะมีไมโครไพล์นะคะ ไมโครไพล์นะคะ จะทำหน้าที่เป็นที่เข้าของสเปิร์มค่ะ ส่วนโคเรียนนะคะ จะเป็นรกไข่นะคะ มีลักษณะเป็นร่างแหนะคะ ป้องกันอันตรายจากสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับไข่ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นการทดลองหนอนนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็คือทำการนำสไลด์มานะคะ แล้วก็หยดน้ำบนลงสไลด์หนึ่งหยดนะคะ จากนั้นนะคะ เคลียร์ตัวหนอนออกมานะคะ หนอนที่ใช้จะเป็นหนอนระยะที่สามนะคะ เคลียร์มาแล้วก็วางบนลงบนสไลด์นะคะ จากนั้นใช้กระจกสไลด์นะคะ ปิดแล้วก็ไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ เราก็จะได้เห็นนะคะ เราจะได้เห็นสิ่งประกอบสำคัญค่ะ สามสิ่งก็คือมี mouth hook นะคะ จะเป็นจะงอยปากนะคะ จะเป็นรูปตะขอนะคะ ทำหน้าที่กินอาหารนะคะ แล้วเราก็จะมี anterior spiracle นะคะ เป็นท่ออากาศเข้าด้านหน้านะคะ จะทำหน้าที่เป็นทางเข้าอากาศนะคะ แล้วก็มี posterior spiracle นะคะ ทำหน้าที่เป็นทางออกของอากาศเสียนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการศึกษาดักแด้นะคะ เราจะใช้ดักแด้ระยะที่สามนะคะ เพราะว่าจะมีสีเข้มนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือนำน้ำนะคะ มาป้ายลงบนสไลด์ให้ชื้นนะคะ จากนั้นเขี่ยดักแด้ออกมานะคะ แล้วจับดักแด้หงายท้องนะคะ ลงบนสไลด์ แล้วก็ปิดด้วยกระจกสไลด์นะคะ แล้วก็นำไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์ค่ะ พอเราส่องมานะคะ เราก็จะได้รูปนี้นะคะ ก็คือเราจะเห็นส่วนสำคัญก็คือ sex comb นะคะ มันจะพบในเพศผู้เท่านั้นนะคะ ทำหน้าที่เกาะหลังตัวเมียเพื่อผสมพันธุ์นะคะ จะพบที่ปลายคู่แรกนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสลบแมลงหวี่นะคะ สิ่งที่เราต้องใช้อันดับแรกคืออีเทอร์นะคะ เพื่อที่จะหยดลงไปบน ฝาหลอดยาสลบนะคะ หยดลงไปสามหยดค่ะ จากนั้นปิดฝาทิ้งไว้นะคะ ตั้งไว้หนึ่งนาทีนะคะ เพื่อให้ยาสลบทำงานนะคะ จากนั้น นำหลอดแมลงหวี่มานะคะ แล้วก็มาเคาะให้แมลงหวี่นั้นลงไปอยู่ใต้ก้นนะคะ จากนั้นเราจะนำประกบฝากับยาสลบค่ะ แล้วเคาะให้แมลงหวี่ลงมาอยู่ใต้ หลอดที่เราใส่อีเทอร์ไปนะคะ จากนั้นตั้งทิ้งไว้จนกว่าแมลงหวี่จะสลบหมดนะคะ เมื่อเมื่อแมลงหวี่สลบหมดแล้ว เราจะใช้กระเบื้องเซรามิกสองแผ่นนะคะ เพื่อมาแยกเพศ เพศ ของแมลงหวี่นะคะ จากนั้นเราเทแมลงหวี่ลงไปนะคะ แล้วเราใช้ พู่กันนะคะ ใช้พู่กันในการแยกเพศนะคะ พอเราแยกเพศออกมานะคะ เราจะได้สองกองดังนี้ค่ะ กองที่หนึ่งนะคะจะเป็นเพศเมียและกองที่สองนะคะจะเป็นเพศผู้ เนื่องจากกองที่หนึ่งจะมีปลายปลายท้องนั้นอะ แหลมกว่านะคะ ส่วนเพศผู้ปลายท้องจะมนนะคะ และเพศผู้จะเป็นสีดำเกือบทั้งหมดนะคะ และขนาดตัวเมียจะมีขนาดใหญ่มากกว่าค่ะ